สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้ายสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะมื้อนั้นไปบอกลาเมียอยู่ที่ศาลมื้อนั้นคือได้ยินว่ามาหายามคืนนี่เป็นจังได
กินนะ
เพิ่นมาอีหยัง
ไป ฮอดเราก็เลยกลับมานอนเนาะพอจะไปขอแล้วก็เลยกลับมานอน
เออ
แล้ว ฝันว่ามีผู้หญิงมาหาว่าซั่นมาสองคน
โอ้
มาจับแขนไปอั่นหม้องใดมันเป็นหยังว่าซั่นสิเฮ็ดให้ว่าซั่น
เออ
วันนี้ก็เลย นั่งคุยกันอยู่ไปสิพาไปว่าซั่นหม้องนี้ก็ฮู้จักอยู่ว่าซั่น
เออ
สิพาไปว่าซั่นเขาเจ้าบัดฟักเนี่ยฟักอิหยังเต็มอยู่ว่าซั่น
โอ้โธ
โอ้ฝันดีด้วยนะ
นี่ละหม้องนี้ละว่าซั่น
เออ
ฮู้จักกันอยู่ตัวหมู่หลายเพียงอยู่นี่ว่าซั่นว่า
เออ เอาเราสิบ่ยอมให้ไปหรือจังได
ไม่เป็นพัดลมพัดลมพัดลม
เจ้าพาไปว่าซั่นพาไปส่งว่าซั่นสิไปส่ง
แล้ว อืม อ๋อ
สิไปส่งคันสิไปสิไปส่งว่าซั่นว่า
เออ
ไปส่งที่ไหนพี่
ไปส่งครับ ว่าไปสิพาไปว่าซั่นบ่ต้องขี่รถนำเขาดอกมันช้าว่าซั่น
โอ้
ไปสิพาไปว่าซั่น ไปก็คือจังว่าอั่น ดึงแขนเราก็หายไปเลยเราก็ไปโค้แขนไปอยู่พุ่นว่าซั่น
โอ
อยู่ไหน
ทางบ้านเขาเจ้า
บ้านไหนล่ะบ้านเขาเจ้า
ไปคือจังเป็นคือจังหมู่บ้านอิหยังบุ
โอ้
แล้วก็มีป่าอ้อยมีหยัง
โอ้ เมืองผีป่ะพี่
สิพาไปว่าซั่น
เอา
หมู่หลายคือหยังตัวอยู่บ้านนี่ว่าซั่น
อืม
สิพาไปหาหมู่ ว่าเขาบ่อยากให้ไปเอาเมียใหม่บ่คือจังได
เออยังไง
เขาถือว่านำซะบ่
มันเขาสิบ่นำซะบ่ล่ะบ้านนี้ เขาสิดึงแขนหนีแล้วเนาะหิ้วแขนทั้งสองข้างเลยบ่
จับสองข้างมันมาสองคนไหม
โอ้สองผู้หญิงสองคน ซ้ายขวาเลย
วันนี้ก็ได้เหลียวเบิ่งข้างหลัง
อืม
เหลียวเบิ่งข้างหลังเขาเจ้าบัดฟักเนี่ยข้างหลังนี่ละงานเจ้าว่าซั่น
วัดโอ
งานเจ้า
้
เออ
คือว่าซั่น
คุณจะเห็นบ่ผู้สาวอั่นฟักเนี่ยถ่ายอยู่พุ่นว่าซั่น
อืม
หมายความว่าไงแต่ว่า
ไม่รู้เลยฟักเนื้อ
งานเจ้านี่นะ
ก็มันงานเจ้านี่มันงานหยังนะงานเจ้านี่
งานอะไรนะครับ
เป็นคือจัง เฮาสิไปงานแต่งงานอิหยังประมาณนี้แหม้
โอ
เขาเจ้า อั่นฟักเนื้อฟักอิหยังไว้เต็มอยู่ว่าซั่น
อืม โอ้ ฝันแปลกๆมากันว่า FC หลังจากที่ว่าไปบอก เมียผีอยู่หม่องเพิ่นอยู่แล้วกลับมาฮอดบ้านมานอนฝันนี่ ฝันจังซี่นี่เพิ่นว่าฝันสิมีโชคลาภเด้ครับ FC ฝันว่าสิได้ไปงานแต่งต่างหากนี่มีโชคใหญ่
ได้ฟักเนื้อเนี่ยนะ
ได้ฟักเนื้อพร้อมว่างานเจ้าอยู่ต่างหากครับอันสงสัยในงานเจ้านี่ล่ะเดี๋ยวนี้
วันนี้ ก็เลยลุกขึ้นมาแหม พอแต่ผู้เมียขึ้นมาก็เลยย่างออกมาไฟสองหลอดมันติด
อืม เออ
เออ
เอ้าบัดมาเฮ็ดอยู่เมื่อวานมาเคาะอยู่โปกๆมันก็บ่ติดว่ะ
หมาหอน
เออ
หมาหอนอีก
เออ
อยู่นี่บ่หมาหอน
มาหอนอยู่นี่
เอ๊ะ
อืม
มาลุกขึ้นมาเบิ่งมันไฟหุงอาบตามมันไปสองหลอดเนี่ยว่านมาคุ้มคออยู่มันคือบ่ติด
เออ อืมแสดง
แกมานอนบ้านผมก็
เฮ้อ๋อ
เลยเจอ
นอนบ้านเจอเลยผู้หญิงสองคน
แสดงว่ามาส่ง
เออมาส่ง
เขาเพิ่งพาไปงาน
อาจจะเป็นอย่างนั้นมาส่ง
อืม อืม
เขาก็ไม่หึงไม่หวงเนาะ
อืมแสดงว่าผีแม่ไม้มาส่งแล้ว
ถ้าหึงหวงก็จะมา ว่าเจะความตื่นจึงขึ้นได้แลน
ลุกขึ้นมาเลยสิย่างออกสิย่างเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำออกมาเลยไปนั่งอยู่หั่น
โอ้ โอ
มัน้สงสัยเอาไฟว่านคือบ่ติด
โอ้ยฟังผิดนะ
อืม
ว่านคุ้มเฮ็ดอยู่คือบ่ติดวะ
FC ตื่นนอนครับ FC บ่เป็นตื่นแลนครับตื่นนอน คนไทยกับฟังคนลาวผิดครับ FC ขอโทษขอไปหลาย ตื่นนอนย่างมาว่าคือว่าตื่นสนุกว่า
ก็เลยสงสัยว่าไฟมันก็ติดวะ
อืม
อืม
แล้วคุ้มเฮ็ดอีกมื้อรุ่นบัดนั้นช็อตแป๊บๆๆๆคือ
อืม
อืม บัดสิติดก็ติดเองบ่
<laughs> มันสิติดก็ติดเองไหม
อันเรื่องไฟนี่บ่แปลกหรอกครับเพราะว่าเปลี่ยนหลอดไฟกับติดปลั๊กหลอดเนาะแต่ว่าแปลกนะแต่ว่าพาไปงานนี่นะงาน
เปลี่ยนมาใหม่เพราะผมเพิ่งเปลี่ยนมา
เออ เปลี่ยนอีก
เพิ่งเปลี่ยนมาดิ
เออเปลี่ยนอีก
บ่มันช็อตอยู่หม้องปลั๊กมันไหม
มันช็อต
อ๋อเปลี่ยนปลั๊กกัน
ไม่มันเป็นจังหวะที่หมาหอนพอดีแล้วไฟ
มันบ่ติด
เต้
ขึ้นมาอย่างนั้น
โอ
ที่พี่แกเล่าให้ฟังเนี่ยครับ
้ อ๋อ
ที่แกสะดุ้งตื่นขึ้นมาว่ามีคนมาดึงแกนะพอดีไฟขึ้นพอดีนะ
กูเที่ยมันก็บ่ดับจักเที่ยเด้ไฟ
อืม
แกก็เลยตกใจ
อย่าลืมมันเด้อบ้านเลขที่เด้อ
ตกใจ จังว่าบ้านเลขที่149นะครับ FC ครับ
เออบ้านเลขที่
อืม
หมู่7 49หมู่7เลยครับเนาะ
มาดับมองไอ้ซิดมานี่ล่ะ
อืม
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 ตะกี้บ่ดับจักเทื่อเออไอ้ซิดมาดับ
อืม
เอาสรุปถ้าเป็นสรุปตัวเลขไอ้สิจะตีเป็นตัวไหน
เออคันว่าฝันเนี่ยผู้หญิงสองคนนี่หนา
ครับ
ผู้หญิงสองคนผู้หญิงก็เป็นสี่เนาะ
จับทั้งสองข้างเนี่ย เออ
ผู้ชายก็เป็น5เป็น6เนาะ
เออเป็นหา ยังบ่ฮอด60เพิ่ง50นี่เป็นหา
ผู้หญิงสอง
ผู้หญิงสอง 4 5 4 5ทั้งสองข้างนี่ แม่นบ่
ต้องก็คล้ายๆเลขไอ้สิทธิ์นะ ไอ้สิทธิ์474 เลขทูป
อ้าว เออ474จุดธูปได้ 484 อ้าว
484 ว้าว454
เออ454 474 484
นี่หยังล่ะ คือหลายแท้
ฮะ เอาเลขธูป
เลขธูปหั่นเด้เลขธูปบ่เลขที่เขาปล่อยไปแล้ว
เลขธูปจุดจุดสารเนี่ยได้ 484
อ๋อ
484
เออ
แต่เลขที่
เลขกระสิทธิ์ให้เมื่อนั้น
474
อืมมันคือกัน
474 เมื่อนี้มาฝัน454ผู้หญิงสองคน โอ้ มาครับ
สี่ห้าสี่
ตัวนี้ล่ะ
อืม
อืม
มาครับตัวนี้ล่ะ
อืม
ฟันธงแม่นบอกบันตื่นขึ้นแล้วก็ไปนอนมาฝันอีกเลยบ่
เลขมาสี่ติเนาะ เลขมาสี่
ก็จะตื่นขึ้นแล้วก็นอนบ่หลับเลย
โอ
เลยออกไปนั่ง้เล่นอยู่ข้างนอก
อืม
แกล้งโคโลฝากเนื้อต่อ
ตีไหนครับช่วงที่ตื่นเนี่ย
เมียขึ้นมามื้อนั้น ตี 2แล้ว ออกไปนั่งเล่นข้างนอก
ครับ
ตี 3พอดีตี 3เอิ้นแล้วก็ขี่รถมานี่
อืม
สรุปก็คือ ผี ผู้หญิงมาดึงแขน
อืม
ไปงาน
มาจับแขนสองข้าง
ไปงาน
อืม
อืม
ไปงานแต่งบอก
แสดงว่าผีแม่ม่ายเนี่ย ไปส่งแล้วล่ะ
แม่นอยู่
แสดงว่าเขาปล่อยแล้วเนาะ
แม่นตัวเขาจับแขนไปส่งเนาะ
ไปส่งบ้านงานเนี่ย
อืม
ใช่ไหมครับเขากำลังฟักเนื้ออยู่พอดี
ไปส่งบ้านยัง
อืม
ใช่
ทะเบียนบ้านยังล่ะคะ
ทะเบียนบ้านอะไรครับ
เออบ้านนั่นทะเบียนบ้าน
136
136
อ๋อ
อืม
136 สิได้ไปพิสูจน์กัน
หนึ่ง
136หมู่ 1อีกต่างหาก
หมู่หนึ่งอีกต่างหาก
136 139
อืม กลับหัวขึ้นหัวลง
อืม6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับ
อืม
อืม
ต่ออิหยังละบัดนี้เราต่อ
ไอ้ซิดมักตัวใดค่ะบัดนี้
เออ
มักเลขตัวใดค่ะ ตัวมักมีบ่ มักสุดๆ
มัก มักก็มักอัน 4 4 474
474โอ้อันนี้
474 474นี่คือเลขทำเอง
เลขเฮ็ดเอง
อืมครับ
วงกลมไว้นะ ค่ะ เป็นเลขเฮ็ดเองเด้อค่ะเอาขอบคุณอ้ายสิทธิ์หลายๆเด้อค่ะ ค่ะนี่คือแนวทางโค้งสุดท้ายอ้ายสิทธิ์เนาะค่ะเพิ่นจะไปแต่งงานแล้วเนาะค่ะก็สิได้โทรสัมภาษณ์เอาเนาะค่ะในงวดหน้างวดนี้ค่ะชอบนำอ้ายสิทธิ์ก็เสนอไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าชอบก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะอ้ายสิทธิ์ผัวผีแม่ม่ายเนาะค่ะเพิ่นก็ได้อำลาผีแม่ม่ายแล้วนะคะขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในเบิกทรัพย์นาคีค่ะ เบิกทรัพย์นาคีก็จะนำเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ